โอเคมา
เฮ้มาแล้ว
คนมายังคนมายัง
ต่อคนมาก่อนแป๊บนึง สุดยอดสุดยอด เร็ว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 เข้ามาดูกันเข้ามาดูกันวู้ ยู
มายังคะเข้าเข้ายัง มาติดติดปะ
ตอนนี้มีคนดูประมาณสามหมื่นหกแล้ว
ศูนย์คน ศูนย์คน
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ติดปะติดปะ
มีคนดูอีกคนละ สวัสดีครับ
ฮัลโหล มีคนเห็นไหมเนี่ย กี่คนอะ จีจี
เฮ้
สวัสดีค่ะ
นี่เริ่มเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับนี่น่าจะรู้นะครับวันนี้มีข่าวดีมาบอกครับเรากลับมาแล้ว
ว้า ว เย
เย้้
ตอนนี้ถึงถึงพันคนแล้วก็เราถึงพันคน สองร้อยแปดสิบห้าคน
โอ้เข้ามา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 ชวนเพื่อนเข้ามา
สามร้อย
มีเพื่อนบอกเพื่อนมีแฟนบอกแฟน
มีปู่บอกปู่
เออบอกหมดเลยทุกคนเข้ามาดูกันวันนี้กลับมาแล้วครับโอ้
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาณวันนี้เลยนะครับบอกเลยวันนี้กลับมาแล้วช่อง ห้า Infinity กลับมาแล้วครับโอ้โห นี่
ต้องจุดพลุจุดพลุ
อ่า ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับช่องผมโดนแฮ็กไปแล้วก็โดนแบนด้วยโหซึ่งโดนไปสิบเอ็ดวันอย่างที่ชื่อคลิปที่บอกนะผมโดนแบนไปสิบเอ็ดวันเลยแล้ววันนี้ครับกลับมาแล้วครับเป็นวันเลิกดีด้วยเป็นวันพ่อด้วยวันนี้โอ้โหทุกอย่างมัน่
ใช
สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นในวันนี้มากเลยครับนี่สวัสดีด้วยครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะครับในวิดีโอนี้ผมอยากจะบอกว่าช่องผมกลับมาแล้วครับห้าห้าห้า Infinity กลับมาแล้วครับเออมีคนถามโดนแบนหรออ่าแต่ยังไม่รู้นะครับใช่ครับโดนแบนไปครับ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอเข้ามาก่อนเราจะได้อธิบายทีเดียวว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ
เออ เออ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ตอนนี้สามร้อยสามร้อยคน
เออ เผื่อแบบใครกำลังทำช่อง YouTube อยู่จะได้เป็นบทเรียนไปด้วยจะได้เรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็น
หน้ามือตามัว
เออ guideline ด้วยบอกไม่ได้จะได้รู้ว่าอ๋ออะไรอย่างนี้นะโอ้ยขอบคุณมากทุกคนขอบคุณครับยังไงเวลาโดนแบนเออได้ตอนนี้ใครอยากรู้เรื่องอะไรถามมาได้เลยเดี๋ยวเราตอบกันในไลน์นี้เลยนะแต่ผมอาจจะอ่านไม่ทันหน่อยนะคนคอมเมนต์เยอะมากเออ
ใช่ เออ อื ม เด้งเด้งเยอะ
อ่านไม่ค่อยทัน แต่นั่นแหละ
อืม
หลักๆเลยวันนี้วิดีโอนี้อยากจะมาบอกว่ากลับมาแล้วครับ ห้า Infinity กลับมาแล้วครับโอ้ย อ่า
เราจะมาบอกบทเรียน
อืม
บทเรียนนะคะ
อ่า นะ
หายไปนานเย่กลับมาแล้ว
อืมเย่สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาที่เข้ามาใหม่อะไรทุกคนสวัสดีทุกคนเลย
พร้อม อือหือ
เฮ้กลับมายังเหมือนเดิมครับยังอยู่เหมือนเดิม
ยังหัวล้านเหมือนเดิมค่ะ
เฮ้ย
<laughs> อ่ะใครใครใครอยากรู้แล้วว่า
โผล่หน้ามาหน่อยเร็ว มีคนบอกอยากเห็นหน้ากระติ๊บหน่อยเออ
อยากเห็นตากล้องใช่ไหม
อยากเห็นหน่อยเดี๋ยว
ตากล้องหน้ามันมากเลยตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
นี่เราอยู่เพชรบูรณ์เรามางานแต่งเพื่อนของเราอ่า
เรา อื ม
หนาวไหมหนาวมากใช่ตอนนี้หนาวมาก อ่า
อากาศแห้งๆดันหนึ่งเลยค่ะทีนี้อ่ะใครพร้อมแล้วดันหนึ่งเลยใครพร้อมแล้วดันหนึ่ง
ขายของเหรอ เออ
<laughs> ใครใครพร้อมแล้ว ดันหนึ่งค่ะดันหนึ่งเลย
เท่าที่ลองอ่านดูนะคำถามยอดฮิตก็คือโดนแบนเพราะอะไรอ่าได้รอติดตามแป๊บนึงเดี๋ยวได้ดูกัน
โดนแบน นี่หนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วว่าป๋าแสดงว่า
อ่า
คนอยากรู้
พร้อมเออถ้าพร้อมแล้วกดหนึ่งมาเลยก็ได้มากดหนึ่งมากดหนึ่งมาคิดถึงครับคิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงแฟนคลับทุกคนเลยโอ้โหหายไปตั้งสิบกว่าวันไม่ได้ลงวิดีโอไม่ได้คุยกันเลยนะ
กดหนึ่งค่ะกดหนึ่งเลย
มาละหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมาได้แล้วหนึ่งเยอะแล้วนะ
อ่าโอเคโอ้หนึ่งมาเต็มแล้วหนึ่งมาเต็มแล้ว
โอเคมาโอ้หนึ่งหนึ่งเยอะมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมา
โอเค
อย่าลืมนะมีเพื่อนบอกเพื่อนมีแฟนบอกแฟนมีใครทุกคนบอกมาเลยกลับมาแล้วฮะ Infinity มาเรามาเล่ากันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่าโอเคเล่าเลยขี้เกียจเล่า
อ้าวเดี๋ยวเขาเป็นคนสัมภาษณ์ตัวเองเป็นคนตอบ
เอออ่าเดี๋ยวเล่า
เขาเป็นผู้สื่อข่าว
เออได้อ่ะประมาณนั้นสมมติ
อ่า อ่าเล่าเล่าเหตุการณ์นะคะเล่าเหตุการณ์
โพสหน้ามาหน่อยเขาบอกว่าอยากเห็นหน้าแฟน
เล่า คือหน้ามันแบบดูเลยแววแววแววมากเลย
เอ้ยคนสวย คนสวยยืนเฉยๆก็สวย
เออ
เห็นไหมพี่น่ารักมากเขาบอกเห็นไหม
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่พูดถึงเขานี่พี่น่ารักนี่พี่ซี้นี่
อ้าว อ้าวอ่าโอเคเรามาเริ่มมาเริ่มเล่าเหตุการณ์กันก่อนเลยว่าที่ทำให้เราโดนแบน
เออ
อ่าเล่าเลยค่ะ
นี่ทุกคนได้ยินใช่ไหมได้ยินนะ
ได้ยินใช่ไหมคะ
โอเค มาเล่าให้ฟังก่อนว่าโดนแบนได้ยังไงเอาตรงนะก็คือโดนหลอกอ่ะพูดง่ายๆเขามาจ้างงานเรามีคนติดต่อมาจากต่างประเทศมาจ้างงานแล้วเราก็เชื่อคืองานที่จ้างอ่ะเป็นงานของเกม Cyberpunk สองศูนย์สองสองอะไรสักอย่างเนี่ยคุณคุณไหมเคยเคยได้ยินกันไหมอ่านั่นแหละมันเป็นเกมแบบดังอ่ะ มีเอาคีนูรีฟมาเล่นด้วยในเกม
อืมอืม
เออมันดังมากแล้วเขาก็แบบมาติดต่องานเราเราก็เลยเชื่อไงว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นเกมดังเขาน่าจะมาจ้างงานเราอะไรเงี้ยเออมีคนเดียวสองศูนย์เจ็ดเจ็ดอ่านั่นแหละครับ <laughs> ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกมไงวันนี้เขามาจ้างงานไงผมก็เลยอ่าโอเคก็รับงานกันตกลงกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทีนี้เขาก็บอกว่าจะให้ทำ demo ส่งให้เขาประมาณว่าลองเอาเกมไปเล่นแล้วก็ cast โชว์ดูอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก๊อปยันสถานที่อยู่คือพี่ซี้ก็เช็คเช็คทุกอย่างเลยว่ามันมีจริงเนาะใช่ไหมเช็ค
ใช่คือเขาคือเขาปลอมแบบยันชื่อยันที่อยู่ยันอีเมลเลยนะผมเข้าไปเช็คกันนะว่าคนเนี้ยเป็นคนจริงไหมผมก็ดูเฮ้ยเออจริงเลยมาจากอเมริกาทำงานอยู่ในอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ Cyber Rabbit อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นเป็นบริษัททำเกี่ยวกับเกม Cyberpunk นี่เลยแล้วทุกอย่างเลยมีแผนที่บริษัทพร้อมผมก็เลยเชื่อไงนึกว่าตัวจริงอ่ะเฮ้ยผมก็จัดไปเลยครับก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะเพื่อนๆดูช่องผมตลอดก็น่าจะพอรู้ว่าผมจะชอบมีก็มีแบบโฆษณานะประมาณว่าเกมนู้นเกมนี้มาจ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเอออยากจะน่าสนใจก็แนะนำให้เพื่อนๆด้วยอะไรอย่างงี้ทีนี้ครับเรียบร้อยเลยก็คือเขามาหลอกให้เราทำ
ใช่
demo อะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วจริงๆมันเปลี่ยนเป็นไวรัสมาใส่ในเครื่องผมแล้วก็เอาข้อมูลทุกอย่างของผมไปเลยคือณตอนที่ผมโดนนะมีความรู้สึกเหมือนในหนังอะในหนังเวลาเราโดนแบบแฮกเกอร์ประมาณนี้นึกออกไหมพอเราแบบนั่งนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ยแล้วก็แบบเฮ้ยทุกอย่างข้อมูลของเราหายไปหมดเลยต่อหน้าต่อตาเลยนึกออกไหม
อืม
มีข้อความเด้งมาคุณออกจากอีเมลแล้วคุณได้เปลี่ยนเมลสำรองคุณเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์คุณตั้งระบบความปลอดภัยใหม่ซึ่งณตอนนั้นผมทำอะไรไม่ได้เลยคิดดูดิ
ห้าทุ่มครึ่ง
เออแล้วมันเป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งเลยคือผมไม่สามารถติดต่อกับ Google ได้ในเวลานั้น ดูดิโคตรช็อกอ่ะเนี่ยมีคนบอกดิโดนแบบเดียวกันเลยครับให้ลงโปรแกรมอ่านั่นแหละครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วกำลังทำ
อืม
YouTube นะครับถ้ามีงานจ้างอะไรลักษณะนี้แล้วให้เราหลอกเอาโปรแกรมให้ลงในเครื่องเนี่ยอย่าเด็ดขาดเลยนะครับอันนี้ผมโดนแล้วผมอยากจะมาเตือนเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่คิดจะทำ YouTube อยู่ถ้าเจอแบบนี้อย่าเด็ดขาดนะครับถ้าการจ้างงานอะไรจริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะต้องมีการลงโปรแกรมในเครื่องครับ คลิกลงโปรแกรมแบบผมนี้เรียบร้อยครับจบเลยนะ อ่าเรื่องก็เป็นประมาณนี้
อืม
แล้วก็โหมันมันลำบากมากเลยนะพอเราโดนเสร็จแล้วกว่าที่เราจะ
เขา เราเครียดทำอะไรไม่ได้เลยครึ่งคืน
ติด ใช่กว่าจะ กว่าจะติดต่อ Google ได้มันต้องรอพรุ่งนี้เช้านึกออกไหมมันไม่ใช่เวลาทำการไงติดต่อ Google ติดต่อ
อืม
YouTube แจ้งไปอ่าโอเคทำไปทำมาปุ๊บเอาช่องกลับมาได้อยู่ได้วันหนึ่งทีนี้ช่องก็โดนแบนเพราะว่าณตอนที่เขาเอาช่องเราไปอ่ะเขาเอาไปไลฟ์เอาวิดีโอไปไลฟ์แบบ
บิตคอยอ่ะอ่า
ประมาณบิตคอยน์ที่มันผิดกฎหมายอ่ะเออช่องผมก็เลยโดนแบนซะเลย
อืม
นี่แล้วมีคนถามทำยังทำกลับมายังไงครับก็อย่างที่บอกหาวิธีเปลี่ยน password นะซึ่งการวิธีเปลี่ยน password เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนการเปลี่ยน password ธรรมดาใช่ไหมเราก็แค่กดเปลี่ยน password เลยใส่อีเมลสำรองหรือใส่เบอร์ได้เลยใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเขาเข้ามาแฮ็กโดยการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์และอีเมลสำรองด้วยโหซึ่งแบบกว่าจะหาวิธีได้นะต้องเข้าลิงก์อะไรสักอย่างของ
อืม
Google เนี่ยหลายขั้นตอนมากจนต้องแบบพยายามยืนยันให้ได้ว่าเราอ่ะคือตัวจริงนะอะไรอย่างเงี้ยถึงได้เปลี่ยน password ได้ครับ
อ๋อคือได้ติดต่อกับ
อืมใช่ติดต่อกับคนใน Google
พี่ทีมงานที่อยู่ใน Google แต่ว่ากว่าจะติดต่อได้ก็คือตอนตอนเช้าตอนเช้าแล้ว
อืม ใช่ นี่แบบโอ้โหเข็ดเลยบอกเลยนี่แบบมันเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ
คือ คือเข้า คือครึ่งคืนนั้นคือเข้ามาดูในช่องห้า Infinity ก็คือเห็นแต่ไอ้ไลฟ์สดไลฟ์สดนี่แหละมันคือแบบมันเจ็บมันเจ็บใจมากที่เราไม่สามารถ
อืม
ไม่สามารถจะเข้าไปแก้เข้าไปแก้ไขได้ก็คือต้องดูเขาอยู่ทั้งคืน
เออ ยังนั่งนั่งดู
เออ
คนเอาช่องเราไปทำอื่นนึกออกไหมเออแบบเอ้า
อืม ช่องที่เราสร้างมากับมือหกหกปีหาปีอืม
เออ เราทำมาห้าปีห้าหก้ปีเออคิดดูดิมันหายวับไปกับตาตอนนั้นแบบโอ้โหช็อกเลยนึกว่าแบบจะไม่ได้กลับคืนมาแล้วอ่า
แล้วคือแฟนคลับน่ารักมากนะคะคือแบบพยายามติดต่อพยายามติดต่อมาเม้นทุกช่องทางที่แบบยังสามารถติดต่อกับเราได้บอกว่าช่องพี่โดนแฮ็กช่องพี่โดนแฮ็กโอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลย คือบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบนะ แต่ทุกคนที่ส่งมาไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ในอีเมล ใน TikTok ทุกทางเลยนะที่ทุกคนที่สามารถพอจะบอกผมได้นะทุกคนบอกหมดเลยผมอ่านหมดนะ
อืม ในเพจ อืม
แต่ว่าบางทีจังหวะนั้นผมกำลังยุ่งเตรียมมาช่องคืนไงก็เลยไม่ได้ตอบกลับนะครับ แต่ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาบอกเข้ามาแจ้งข่าวกันนะครับ
อืม
ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกนะครับว่าผมผมตอนนั้นผมเคยโพสต์ไปแล้วแหละที่บอกว่าเออตั้งใจเลยต่อไปนี้จะพยายามสร้างสรรค์วิดีโอที่ดีเพื่อเพื่อนๆทุกคนเลย เพื่อครอบครัวตัวแสบของเราทุกคนนะครับนี่
ใช่ อ๋อแล้วเราก็แจ้งความเนาะพอแจ้งความล้างเครื่อง
ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าต้องเอาเครื่องไปล้างเลยทำอะไรไม่ได้
อืมเพราะว่าคือเหมือนในตัวโปรแกรมนั้นนะมันฝังอยู่ในเครื่องแล้วเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นผมต้องไปลงโปรแกรมใหม่ทั้งหมดเลยถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเอาคืนอีกเอามันก็เอาไป่ทำใหม่อีกอะไรเงี้ยต้องประมาณนั้นนะครับ
ใช ใช่ สงสารใช่สงสารตอนนั้นหน้าตึงหน้าตึงหน้าชาทำอะไรไม่ถูกไม่เคยคิดว่า
อืม อืม
อ๋อมันมีเหตุการณ์คือจิ้งจกจิ้งจกหล่นพวกเราเป็นสายเชื่อไสยศาสตร์
<laughs> เราเป็นคนเชื่อเรื่องดวง วันนั้นก่อนที่จะโดนมีจิ้งจกหล่นใส่โน้ตบุ๊กปุ๊บเฮ้ยเอาแล้ววันนี้งานใหญ่เข้าเป็นไงสุดท้ายเวลาห้าทุ่มงานเข้าจริงงานช้างด้วยเรียบร้อยเลยครับอ่านั่นแหละ
หล่นใส่อืม งานเข้า เออ จิ้งจกหล่นนี่ที่เขาว่ากันเรื่องจริงนะจิ้งจกทักใช่ไหมแต่เรานึกว่าแบบ
เออ แล้วนึกว่ามาให้โชค
ได้งานใช
อะไร
่
เออแต่ก็ดีนะถือว่าเป็นบทเรียนนะต่อไปผมสัญญาเลยว่าจะไม่มีทางหายไปจากเพื่อนๆแล้วแน่นอนคราวนี้มีภูมิคุ้มกันแล้วต่อไปไม่โดนแล้วแน่นอน
อืม คงคงคงไม่หาวิธีหลอกอย่างอื่นเพราะว่า
<laughs> ก็ไม่แน่ถ้าโดนหลอกอีกก็ไม่รู้แล้ว
พี่ซีรอด รอดรอดรอดจากการโดนแฮ็กมาอยู่สองสามเดือนเพราะว่ามีมีคนจ้องจะมาเอาช่องอยู่สองสามเดือนแต่ว่าก็รอดมาได้
ใช่ ติดต่อมาแบบเนี้ยบ่อยมากเป็นเมลมาประมาณอย่างเงี้ยบ่อย่มากแต่อันอื่นคือเรารู้เลยว่าหลอกแบบมาพูดแบบหลอกลอยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นี่ชัดเจนมากเลยนะเออเสียดายมากเลย
ใช อืม อืมครั้งนี้พลาดผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เพราะจิ้งจกแท้ๆเลย
อ่าอืม <laughs> เอ้ยแต่ก็ยังดีนะที่โดน้แค่สิบเอ็ดวัน
จิ้งจกแทๆอืม
มีเพื่อนๆผมบางในกลุ่มนะบางคนโดนยี่สิบเอ็ดวันบางคนเดินเป็นเดือนน่ะกว่าจะเอาช่องคืนมาได้อ่ะอันนี้ผมถือว่าเอามาได้เร็วมากนะเรียกว่าเอากู้อีเมลคืนมาได้ภายในวันเดียวแล้วก็เนี่ยได้ช่องคืนมาในสิบเอ็ดวันถือว่าโอเคนะดีมากๆเลยช่วงนี้เป็นช่วงเดือนธันวาด้วยเป็นช่วงที่แบบเพื่อนๆทุกคนจะแบบเหมือนมีเวลาดูเยอะอะนะช่วงธันวา
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นปีคลิปอะไรคลิปที่พีคคือ
อืม เออ ใช่ลืมกันหรือยังผมทุกทุกทุกสิ้นปีผมจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
คลิปอะไรเอ่ย เออ
มันทำแล้วฝังดินเนาะตอนนี้ไม่ใช่ฝังดินเนี่ย่ตอนนี้เป็นแช่น้ำไหนใครจำได้มั่งว่าสิ้นปีนี้เรามีนัดคลิปอะไรกันอ่าเขียนมาเขียนมาลืมยังลืมยัง
ใช ดูซิดูซิโอ้ เอฟ ซี ตัวจริงบอกน้องเจ้าจันหายไปไหน
นี่เลยนี่คนแรกเลยนี่ครับโอดีจ้านี่คุกกี้แช่น้ำโอ้โหชัดเจนเลยแสดงว่าคนนี้นี่แฟนคลับตัวจริง
เย้ กดไลค์ได้ไหมกดไลค์ได้ไหมกดไลค์ได้ปะอ้าวกดไม่ได้กดไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้มีการ report เออเออแต่นี่แสดงว่าแฟนคลับตัวจริงเลยนี่บอกคุกกี้แช่น้ำเนี่ยคุก่กี้คุกกี้ใช่เลยครับอ่าอย่าลืมนะวันนี้ช่องกลับมาแล้วไม่ต้องห่วงได้ดูแน่นอนครับคุกกี้แช่น้ำอ่า
กดไม่ได้ ใช อืม ใช่โอโอดีจ้าเย้คนแรกแฟนพันธุ์แท้
โอดีจ้านี่แฟนมันแท้เลยโอ้โห เนี่ยแต่ก็หลายคนคนอื่นดูดิเห็นไหมคนอื่นก็บอกอยู่คุกกี้คุกกี้คุก่กี้คุกกี้
อา คุกกี้แดงคุกกี้แอมแคทแอมแคทชาแนลหรอ
เออ เฮ้ยคนนี้บอกช่อง Gaming Dose ก็เพิ่งโดน Gaming Dose ช่องดังช่องใหญ่อยู่นะเขาเป็นแบบเขาเป็นทีมงานเป็นบริษัทแบบใหญ่เลยอ่ะดึงโดนด้วยเหรอโอ้โห
เอาจริงเหรอ ได้ช่องกลับมาในไม่กี่วันอือหือ
เออ
ลงคลิปบ่อยๆนะครับ รอชมผลงานอยู่
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ก็บางทีเพื่อนอาจจะไม่ได้กดกระดิ่งไงผมบอกแล้วผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดเลย เข้ามาดูได้นะครับที่ช่องของผมลงวิดีโอทุกวันเลยนะ
อื ม ช่อง ห้าห้า Infinity ทำเกี่ยวกับอะไรคะตอนนี้
โอ้ยากเลย คนถามอย่างนี้เยอะมากเลยทำยากอะไร ก็น่าจะรู้นะพิสูจน์ TikTok
เออพี่คือช่องเราที่ง่ายคือไม่มีเฟก
<laughs> เออ เออ
ใช่ทำจริง
คือคือบางทีดู TikTok แล้วเอ๊ะทำไม่จริงหรือเปล่าวะเนี่ยมาคำตอบได้ช่องผมเลยมีแทบทุกอันนะเพราะว่าเพื่อนๆที่เห็นก็เนี่ยแหละนัดทักเข้ามาบอกมาวันเนี้ยเอ้ยพี่อันนู้นนี่ลองพิสูจน์ดูอะไรประมาณนี้นะครับหลักๆตอนเนี้ยพิสูจน์
อืม
TikTok อยู่ แต่ในสิ้นปีนี้จะมีอย่างอื่นอีกรอติดตามดูนะครับจะลองทำอะไรอย่างอื่นที่นอกจากการพิสูจน์
อืม
TikTok บ้างอ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูแต่ตอนนี้กลับไปก่อนตอนนี้เราอยู่ต่างจังหวัดมางานแต่งเพื่อนนะ
ใช่เพิ่งรู้เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยเนาะว่าช่องกลับมาแล้ว
เออ เพิ่งได้ช่องคืนเมื่อกี้เลยนี่เพิ่งเข้าเปิดดูทั้งวันเลยเนี่ยอ่ะช่องอ่ะยังเข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้เมื่อกี้กดดูปุ๊บช่องกลับมาแล้วเรียบร้อยผมไลฟ์สดทันทีเลย
ใช่ อืม ใช่
นี่
เราคุกกี้ชนะ
โอ้ยมี เอฟซี ช่องครับหนักช่องนี้สุดโอ้ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมากขอบคุณมากๆเลย
เอฟซีช่อง พี่ซี้ทำไมหน้าเหมือนพี่ตูนมากเลยครับ ตูนไหนคะ <laughs> พี่ตูนอะไรดี
<laughs> นี่นี่อะไรเขาชงเองตบเองเลยเหรอหรือว่าชงตบให้อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่เขาในตบให้คือเขาบอกว่าเหมือนพี่ตูนมากเลยครับ ก็อยากรู้ไงตูนไหน
ก็ฝาแฝดฝาแฝดไปไหนคนก็ทักเหมือนพี่ตูน
ทำเอ่อ อยากสมัครงานครับ ตัดต่อได้ไหมครับ ช่วงนี้ไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีเงินจ้างค่ะโดนแบน
<laughs> เพิ่งโดนเพิ่งโดนแฮ็กไปโดนแบนไปไม่มีเงินจ้างเลยเนี่ย
ไม่มีเงิน
ต้องต้องนั่งทำเองนั่งตัดเองเนี่ย
ช่อง ช่องเราเป็นแบบ homemade เหรอ homemade นะคะ
<laughs> ประมาณนั้นผมผมไม่ได้เป็นขนาดเป็นบริษัทใหญ่โตนะที่มีการจ้างอ่ะคือทุกคลิปวิดีโออ่ะผมถ่ายเองตัดเองทั้งหมดเลยแต่ก็มีหลังๆนี้มีกระติบมาช่วยเลยได้เร็วขึ้นหน่อยนะแต่
ไม่ได้เป็นบริษัท เพราะว่าลูกเข้าโรงเรียน
เออแต่ทุกอย่างก็คือผมตัดต่อเองทั้งหมดเลยนะ
ใช่เพราะช่อง
อืมหลายๆคนถามผมมาเยอะมากส่งเมลมาว่าอยากสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไว้รอให้
อืม เปิดรับสมัคร
ถึงจังหวะที่ดีก่อนจังหวะที่เริ่มตั้งเป็นบริษัทอะไรเงี้ยเดี๋ยวรับสมัครแน่นอนครับตอนนี้
อืม ใช่
ขอโซโล่สายเดี่ยวไปก่อนนะครับโอเค
พี่อายุเท่าไหร่คะ
อ่ะให้เดาอายุเท่าไหร่ให้พิมพ์กันมา
อายุเท่าไหร่
อ่าถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องรู้อ่าพิมพ์มาพิมพ์มา
อุ้ย เอฟ ซี จากประเทศลาว
อุ้ยจริงเหรอ
อืม
อืม
เอฟ ซี จากประเทศลาว
ที่เราเป็นไงครับหนาวไหม
อืม
หนาวไหมคนเมื่อกี้ชื่ออะไร เอฟ ซี จากประเทศเรา
เอฟซี จากประเทศลาว มาบา มาอ่านถูกไหมอะ M A
<laughs>
M A B A R
เออนั่นแหละมาบาร์สักอย่างนั่นแหละเออ
สองศูนย์หนึ่งเจ็ดอืม
หนาวไหมหนาวไหมมาบอกหน่อยหนาวไหมเฮ้ยโอ้โหหกสิบยังไม่มีคนถูกเลยสี่สามสามสี่
อุ้ย สี่สิบสาม สี่สาม สามสี่ สามสองสามห้า
สามเอ็ด สามสิบอุ้ยมีคนที่ถูกแล้วนี่สามสิบเนี่ยนี่
อ่าสามสิบป
ชื่อแล้วคนถูกคนแรกีนี่
ที่ทินภพทินภพ
อ่า
เย้ ถูกต้อ
ถูกต้องครับสามสิบครับโอ้โหนี่แต่คนเดา
ง สามสิบ
สามเก้าสามห้าสี่แปดโอ้โห
อุ้ยตัวเองดูแก่
นี่นี่มันดูแก่หรือว่าอะไรหรือว่าดูน่าเชื่อถือหรือว่าอะไร
ดูแก่มากเลยอะ หัวล้าน หัวล้าน
<laughs> พอแล้วไม่ต้องเข้ามาไปไกลแล้วแปดสิบร้อยแล้วพอแล้วสามสิบครับผมอายุสามสิบนะ
<laughs> มีมี มี มีใครแนะนำครีมครีมปลูกผม
ไอ้สามสิบสามสิบสามสิบ
ครีมปลูกผมมั่งคะ
เออ
เอฟ ซี ที่แท้ทรู
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนเลย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เออ เนี่ยแหละอย่างที่บอกพอเกิดเรื่องนี้ปุ๊บทำให้เรารู้นะว่าเฮ้ยเรามี
แฟนคลับ
คนติดตามเราที่แบบเฮ้ยเหนียวแน่นมากแล้วแบบอย่างที่บอกต่อไปที่ผมจะเรียกทุกคนว่าครอบครัวตัวแสบเลยทุกคนคือครอบครัวเดียวกับผมเลยครอบครัวตัวแสบ
อืม ใช่ อย่างนี้ดีกว่าเวลาเจอกันเนาะครอบครัวตัวแสบอย่างนี้ดีกว่าเนาะเออเวลาเจอกันปกติเวลาเขาเจอตัวเองเขาเรียกว่าอะไรนะห้าห้า Infinity จะเรียกว่าห้าห้า
นะ เออ เวลาเขาไม่ค่อยเจอ
Infinity ตลอด
ไม่ส่วนมากเขาจำไม่ค่อยได้ส่วนมากก็บอกว่าพี่ทำ YouTube ใช่ไหมผมจำชื่อช่องพี่ไม่ได้ประมาณนั้นเออ
เฮ้ยประเทศลาวเยอะดาลิงเอฟ
โอ้ย
ซีจากประเทศลาวคุณกิ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
กิตาสายจุก
เมื่อกี้มีสิงคโปร์ด้วยนิดนึงเห็นแวบ
เออ vivo vivo เอฟ ซี ทางเลลาวดี
ๆอืม
ลาวดีอืม
เฮ้ยอะไรอะไรอ๋อผมอายุสิบสาม
เออ
อืม
ผมเห็นเห็นเห็นแสงสะท้อนบนศีรษะ
อ๋อเปิดไฟแรงเปิดไฟแรงไปหน่อย
อืมอืม
<laughs> เออ
อายุตามช่อง เอฟ ซี จากสกลนค
โอ้อายุห้าห้าเลยเหรอ
ร มาจากสิงคโปร์ครับ
นี่ตอนนี้ผมอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยมี เอฟ ซี ที่เพชรบูรณ์ไหมแสดงตัวหน่อย
เออเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์
อยู่เพชรบูรณ์
เอฟซีติดตามมานานแล้วเอฟซีจากสกลนคร
มีไหมมีไหมมีไหมมีใครอยู่เพชรบูรณ์ไหม โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก อ่า
เอาหายหาย เอฟ ซี จากขั้วโลกเหนืออุ้ย ชอบ เอฟ ซีอย่างนี้เออคือแบบ create เออ create มากเลย
มามาไกลเลย <laughs> เอฟ ซี ที่จินตนาการสูงนะ
เอฟ ซี จากขั้วโลกเหนือเนี่ยอืม
และช่องนี้ครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากขอบคุณทุกคนเลยเนี่ยทุกคนที่อยู่ในเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยขอบคุณมากๆเลยเนี่ยที่มาเสียเวลามานั่งดูผมเนี่ยขอบคุณมากเลยจริง
อืมเอฟซีจากสิงคโปร์ เอฟซีแถวชายแดนไทยกัมพูชา เอฟ ซีจากพัทลุงพัทลุงตอนนี้น้ำท่วมอีกไหมคะน้ำท่วมอีกไหม
ว้าว
เอฟ ซี จากดวงจันทร์ครับโอเค
นี่มีคนอยู่เพชรบูรณ์ด้วยอยู่เพชรบูรณ์เหมือนกัน
วัยรุ่นเมกาครับโอ้โห
ไอ้หยา เจอกันทักกันนะอยู่เพชรบูรณ์เจอกันทักกัน
เอฟซีจากร้อยเอ็ด ใช่
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดสุดยอด
เพชรบูรณ์
อืมทั่วประเทศแล้วมั้งเนี่ย
แฟนพี่อายุเท่าไหร่ครับรู้ทำไมรู้ทำไมจะรู้ทำไมคะอยากรู้ทำไม
อายุเท่าไหร่บอกไปเร็วอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่บอกไปเร็ว เหมือนเดิมดีกว่าให้เดา
เอ ออยากรู้
อ่ะให้ดูหน้าเอาเนี่ยอ่ะเดาสิหน้าตาอายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ
อ่ะให้เดาให้เดา
อยากรู้ทำไม
อ่ะเอาเลย
เอาเอาเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอายี่สิบสี
โอ้โห
่ โอ้ตายแล้วฉันดูอ่อนเออ
เอาเร็วเอาเร็วอ่ะอ่ะ เอาพิมพ์มาพิมพ์มาเดามาอายุเท่าไหร่
อ่ะอ่ะ อ่ะอายะอายุน้อยมากอุ้ยยี่สิบเจ็ด
โอ้โหโอ้โหสามสิบ
โอ้ โอ้ตายแล้ว
ห้าสิบยี่สิบเจ็ด
สามยี่สิบเจ็ดไม่ใช่
ยังยังไม่มียังไม่มีใครถูกเลยนะนี่ยังไม่มีใครถูกเลย
สามเจ็ดไม่ใช่ ยี่สิบแปดไม่ใช่
มาอีกมาอีกยังไม่มีใครถูกเลยยัง
อุ้ยตายแล้วเขาทายอายุน้อยอ่ะอุ้ยตายแล้วยี่สิบสามยี่สิบห้า
ใบ ใบ ใบให้ว่าอายุมากกว่าผมอ่ะอ่ะอายุมากกว่าผมอ่ะใบแค่นี้
ยี่สิบเก้าอุ้ยเห็นไหมคนคนไม่คิดว่าเขาหลักสะอ๋อ
ใบใบให้อายุมากกว่าอ่ะ
อืม
เฮ้ยถูกแล้วมีคนถูกแล้วนี่นี่นี่
ถูกแล้วใครใครชื่ออะไรชื่ออะไรถูกแล้ว
นี่ ไปไหนละนี่นี่นี่
สามสิบเอ็ดถูกต้องค่ะ X
X X If อะไรเนี่ย Gamer X อ้าวอ่านไม่ออกอีก
X เย้
เออ นี่แหละ สามเอ็ด
วิอายุอายุดูน้อยเห็นไหม
ใช่นี่อายุ สามเอ็ด ครับ
อายุแก่กว่าแก่กว่าแต่เขาหัวไม่ล้านไง
แก่กว่าเห็นไหมแก่ดูนี่ หน้า สามเอ็ด นี่นะ สามเอ็ด
หัวไม่ล้านหัวไม่ล้าน
คนนี้สามสิบอ๋อ สามสิบ สามเอ็ด
สามสิบสามเอ็ด
สามสิบ สามเอ็ด
นี่นี่ที่เราไลฟ์ตอนนี้คือเรามีความรู้สึกว่าตื้นตันเนาะตื้นตันตื่นเต้น
เออ หลักๆเลยคือ
อ่ะส่งส่งไปส่งไปส่งไป
เออ หลักๆเลยคือดีใจ ดีใจ เหมือนที่บอกอะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่ไหม แต่มันก็มีเรื่องดีแฝงมา
อืม
คือเราจะรู้ว่าเพื่อนๆทุกคนที่ดูผมที่ติดตามผมที่เป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยรักเรามากขนาดไหนนะ พยายามที่จะทุกช่องทางเลยที่จะบอกเราได้นะ เอ้ย เราตื้นตันมากดีใจมากๆจริงๆนะครับ
ตอนคือตอนนี้ เอฟ ซี เพื่อนเราก็นั่งอยู่ในห้องนะคะก็เปิดดูไลฟ์สดด้วยนะ
เออเออ
ดูอยู่หรือเปล่าดูอยู่ใช่ไหมใช่
ตื้นตันมากตื้นตันมากจริงๆ เออ ขอบคุณมากเลยขอบคุณ
ไม่นี่นี่คือบังคับเพื่อนให้นั่งเปิดดู
<laughs> เออ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ทั้งเพื่อนๆแฟนคลับทางบ้าน
อืม
ทั้งพ่อแม่พี่น้องผม ญาติพี่น้องเพื่อนทุกคนที่รู้จักเลย ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจแล้วแบบเออ
อืม
สุดท้ายก็ได้ช่องกลับคืนมานะมันตื้นตันมากเลย
อ้าวมี คนเพิ่งเข้ามาบอกว่าทำไมพี่โดนแบนทำไมพี่โดนแบนก็
อืม เดี๋ยวค่อยดูย้อนหลังนะ เราอธิบายไปหมดแบบละเอียดยิบแล้วเดี๋ยวไปย้อนดูวิดีโอนี้ได้
เออ
วิดีโอนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้
ไป
พอไลฟ์เสร็จเดี๋ยวเก็บไว้เป็นวิดีโอนะ
เขาเรียกว่าอะไรสีเท้ายังรู้พลาด
อืม
นักปราชญ์ยัง
นัก นัก สี่ตีนยังรู้พลาด
สี
นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
สีเท้า
เออ นั่นแหละ
สีตีนเลยเหรอไม่ไพเราะไม่ไพเราะสีเท้า
เออ เออ นั่นแหละประมาณนั้น
เออ
ก็ประมาณว่าโดนหลอกจ้างงานแล้วก็โดนแฮ็กแค่นั้นแหละนะครับ เดี๋ยวลองไปย้อนดูกัน ผมอธิบายละเอียดยิบไปแล้วตอนต้นนะครับ ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาก็นะครับ วันนี้วิดีโอนี้คือแค่จะมาบอกว่าช่องกลับมาแล้ว
อืมเนี่ยมี เอฟ ซี จริงๆรู้จักชื่อน้องเจ้าจันด้วยน้องเจ้าจันอายุเท่าไหร่คะ
ว้าว แล้วก็จันตอนนี้สี่ขวบครึ่ง
สี่ขวบครึ่ง
อ่าสี่ขวบครึ่งแล้ว
สี่ขวบครึ่งค่ะน้องเจ้าจันโตแล้ว
ขอบคุณมากเลย เอฟ ซี จากลาว
อืมเออ
เอฟ ซี จากสกลนครนี่ คนโดนเยอะครับเนี่ยนะ คลิปจะลงวันไหนครับ คลิปลงทุกวันครับ บอกเลยครับทุกวัน
พรุ่งนี้เขาบอกว่าอ่า
พรุ่งนี้เริ่มกลับมาลงใหม่อีกทีนะ วันนี้แบบไลฟ์สดนี้ให้ดูก่อนว่าเรากลับมาแล้ว
อืม
จริงๆนะ ตัวจริงเสียงจริงเลย
อ๋อมีช่องปลอมด้วยใช่เตือนเตือนเลยเตือนเลยมีคนทำช่องปลอม
อืม <laughs> เออ ก็คือมันก็ไม่ดีหรอก ไม่ต้องอย่าไปทำเลยนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ก็อย่าไปทำเลยมันไม่ดี
อืม
คือช่องมันก็ชัดเจนอยู่แล้วช่องมีช่องเดียวนะ ถ้าช่องที่แท้ๆมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกข้างหลัง
อืม
ถ้าเจอช่องอื่นก็ไม่ใช่แล้วนะ เพื่อนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ไม่น่ายากหรอก ช่องปลอมๆมันคนติดตามนิดหน่อยนะ
อืมโอ้ติดตามตั้งแต่น้องยังไม่เกิดเลยครับโอ้โห
ว้าว แสดงว่าตัวจริงนั่นทำตั้งแต่ก่อนท้องนะ
สุดยอด
ก่อนกระติบท้องอีก
ใช่ใช่
เออ
ใช้แอปพลิเคชันใดในการตัดต่อวิดีโอคะ
แอปพลิเคชันเนี่ยผมทำใน
อื
อ่าโน้ตบุ๊กเป็นเวกัสนี่แหละ
ม
โปรแกรมพื้นฐานนะทุกคนเนี่ยใช้เป็นเวกัสผมใช้โปรแกรมง่ายๆนี่แหละ
อืมอืม
ขี้เกียจเปลี่ยนไม่ใช่หรอกจริงๆเปลี่ยนเป็น
อืม อืม
Adobe Premiere นี่แต่ขี้เกียจเอาเวกัสนี่แหละง่ายๆ ใช้มาห้าปีแล้วไม่เปลี่ยนแล้ว แฟนพี่ชื่ออะไรครับนี่บางคนยังไม่รู้จักเลย ดูนี่หน้าสวยๆอย่างนี้ นี่ใส่ชุดอย่างนี้
เป็นชื่อกระติบค่ะ
เออ
ชื่อกระติบนะคะ
ยังมีคนถามอยู่ทำไมโดนแบนก็อย่างที่บอกครับโดนจ้างงานแล้วก็โดนหลอกให้ลงโปรแกรมปุ๊บเรียบร้อยครับโดนแฮ็กไปเลยเรียบร้อยจบ
อ่า อืม อือหือ
ก็เลยโดนแบนเลย
ชื่อกระติบนะคะอู้ไม่รู้จักชื่อตากล้องเหรอ
<laughs> เออ
อืมตากล้องเสียงแปลนขนาดนี้
เออ
เออ
บางเผื่อบางคนเขาเพิ่งเข้ามาเห็นไงอุ้ยคนนี้ใครสวยจังอะไรอย่างนี้เปล่า
เออ กระติบข้าวเบาะครับกระติบข้าวเหนียวค่ะไม่ต้องรีบพิมพ์ <laughs> กระติบข้าวเบาะอืม พี่ดาลิงพี่ดาลิง
กระติบข้าวบอกขับเปล่าเป็นเป็นภาษาอีสานหรือเปล่ากระติบข้าวบอกขับอย่างนี้
อ๋อ อ๋อข้าวบ่อข้าวข้าวบ่อข้าวบ่ออืมแมนข้าวเหนียว
กระติบข้าวใช่ไหมอย่างนี้เหรอ
ข้าวเหนียวอืม
<laughs> เออ
ไปยัง
เออเนี่ยได้ละโอเคก็เดี๋ยวเวลาเนาะเราก็คุยมากันยี่สิบกว่านาทีละ
ชอบนักมวยไหนมากที่สุดครับ พี่กระติบพี่สี
โอ้ยถ้าจะเลือกนักมวยเหรอนักมวยชอบคนไหนชอบคนไหน
เออ
เพื่อนซี้ตัวแสบป่ะ
ไอดอลไฟ
ฮะ
ที่ไอดอลไฟที่ต่อยไอดอลไฟอะ
ใครอ่ะ
เพื่อนซี้ตัวแสบไง
อ๋อพี่ตัวแสบเหรออ๋อ
ใครเคยดูมั้งคะไอดอลไฟ ไอดอลไฟดูไหมดูไหมดูไหม ไอดอลไฟซีซั่นหนึ่ง ตอนนี้ซีซั่นสองกำลังจะมา ใช่ไหม
ถูกต้อง
ดูครับ ผมดูครับพี่ชนะด้วย ชนะแบบฟลุกฟลุกใช่ไหม
เห็นไหมแบบโชคดีเออโชคดีคู่ต่อสู้เราพลาดล้ม
เออ ใช่ ใช
นะถ้าไม่งั้นโอ้ยยกสามยกสี่ได้มันกว่านี้แน่
่ ใช่
แต่ถ้าถามว่าถ้าจะมี rematch ไหมไม่แล้วนะ <laughs> ไม่ไหวแล้วตอนนี้ตั้งแต่หลังชกมาอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นตอนนี้ชกไม่ไหวแล้วเดินขึ้นมาได้ยังเหนื่อยเลยเดี๋ยวไม่ต้องคิดถึงชกมวยเลยนะ
อืม อืม
เออ
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
อ่ะมามามา
อ่ะ
มีอะไรเขียนอะไรตอนนี้อยากรู้อะไรพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย
อ่ะพี่ดูเทนไฟเทนไหมครับ
ดูที่เพื่อนสนิทชกทั้งที
พลาดไม่พลาดเออ
มาเมดเนส ชนะได้
แคทอมองอัดในช่องป้าป้าหน่อยทำไม่ยังในช่องป้าป้า
ทำแล้วเคยทำมาแล้วแต่ว่าไม่
ป้าป๋าช่องป้าป๋าไม่ใช่ป้าป้าป้าป๋า
ไม่ค่อย แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่ก็เล่นเล่นแบบงูปลาปลานะอืม
อืม พี่ครับเอาลูกมาทำคลิปด้วยครับคือน้องเจ้าจันเขามีกฎใหม่นะคะคือเขาจะไม่ให้เด็กออกคลิปเนาะจะจะโดนอะไรนะ
อืม มันจะโดนแบบ
เออ
ปิด ปิดสร้างรายได้อะไรประมาณเนี้ยอืม
แล้ว อืมคือแล้วคือเขาฉลาดมากเลยคือพอมี เด็กเข้ามาแป๊บเดียวเขาคลิปนั้นจะโดนเลย
อืม เอ้ยแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีเดี๋ยวเอามาลงได้เดี๋ยวพอดูให้ที่มันเป็นคอนเทนต์หรือเป็นของเล่นที่
ของเด็ก
ให้เด็กเล่นได้เงี้ยเออเดี๋ยวเอามาลงด้วยให้ให้เดี๋ยวเห็นอัปเดตความน่ารักให้ดูอยู่แล้วหรือถ้าไม่งั้นก็ดูใน
ใช่
community หรือไม่ก็ Facebook Fanpage ก็ได้ผมลงรูปคู่กับลูกผมตลอดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆอยากจะให้ลูกมานี่แหละอยากจะให้ทำตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะตอนนี้ลูกก็โตแล้วแต่ว่าพอนั่นแหละพอมีกฎ
นะเออ
กฎอะไร YouTube คิดใช่ไหมมันก็เลยต้อง
เออ นั่นแหละ
เราก็เลยต้องทำให้ลูกเฟดออกไปหน่อยนึง
เออก็ไม่มีปัญหาแต่เดี๋ยวอัปเดตอยู่ตล่อดได้เห็นอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ใช อื
พี่หุ่นยังดีอยู่ไหม
เสียมากเลยค่ะจะร้อยโล
อย่างที่บอกน้ำหนักขึ้นสิบโลอ่ะตั้งแต่ชกเสร็จน้ำหนักขึ้นสิบโลครับอืม
อืม พี่เคยโดนคลิปเหลืองไหมครับ
โอ้โหโดนอยู่แล้วครับใครทำช่อง YouTube ไม่เคยโดนแปลว่าไม่จริงครับตัวปลอมใครทำช่อง YouTube ต้องโดนทุกคนครับคลิปเหลืองนี้
อืมเพชรบูรณ์ตอนนี้อยู่อำเภออะไรครับเราอยู่อำเภออะไร
ไม่มีปัญหา เอออยู่อำเภออะไรเนี่ย
อยู่อำเภออะไร วิเชียรบุร
วิเชียรบุรีเออ
ี ใช่เรากินไก่ย่างวิเชียรใช่ไหมไก่ย่างเมื่อกี้เรากินไก่
เออ วิเชียรบุรีวิเชียรบุรีใครอยู่แถวนี้มาเจอกันได้
รายการไหนที่ อืม
เจอที่ไหนนะ
รายการไหนที่พี่กระติ๊บพี่ซี้ชอบมากที่สุดครับ
รายการไหนอ่ะมาถึงรายการในช่องเราเหรอหรือในการโทรทัศน์หรือว่ายังไง
อ่า พี่หล่อมากค่ะฮู้
หือ
ฮู้
ตาถึงแดงว่าตาถึง
<laughs> พี่หล่อมากค่ะ
นี่มีคนถามช่องโดนแฮ็กหรือโดนแบนครับก็ทั้งสองเลยครับโดนแฮ็กเสร็จแล้วก็โดนแบนต่อเรียบร้อยเลย
โดนแฮ็กก่อน
นะ อืม
เอออ่านผมดูคลิปพี่ตั้งแต่คลิปโปเกมอน
โอ้โหนานมากเลยตั้งแต่โปเกมอนโกดังใหม่ๆเลยเนาะ
อืม I like chicken วิเชียรบุรีไอ้จ้า
<laughs> เออ
<laughs> อยากดูคลิปอีก
ได้เลยได้เลยได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มลงคลิปเหมือนเดิมแล้วก็ช่วงที่โดนแบนไปผมก็ทำคลิปวิดีโอเตรียมไว้เพียบรับรองได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ใครชอบรายการไหนอะไรยังไงเราติดตามดูได้ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหมดไม่ว่าจะเป็นพิสูจน์ TikTok รีวิวของหรือว่าไอ้พวกพับกระดาษนะพับบุมแมลงพับของอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยนะเดี๋ยวรอดูกันได้นะครับอืม
อืม อื ม
อะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม นั่นแหละโอเคนะทีนี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วที่คุยกันมาวันนี้อย่างที่บอกแค่มาบอกเฉยๆแค่มาแสดงความดีใจต่อตัวเองและต่อเพื่อนๆแล้วแบบแสดงความแบบตื้นตันและความขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยว่าช่องผมกลับมาแล้วครับแล้วก็ดีใจที่เพื่อนๆอยู่เคียงข้างผมมาตลอดและผมก็สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเพื่อนๆไปตลอดเช่นกันครับต่อไปนี้จะไม่ให้โดนแบนอีกนะครับจะไม่ให้หายไปนานๆเพื่อนๆคิดถึงอย่างนี้นะครับจะอยู่ด้วยกันตลอดทุกวันครับช่องผมลงเรือทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาคุยเข้ามารับชมกันนะครับยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลงวิดีโอใหม่เหมือนเดิมปกติแล้วแล้วก็ติดต่อกันได้ทาง
อืม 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 อืมอืม
Facebook Fanpage และก็ Community หรือว่าชุมชนของช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับยังไงก็เข้ามาคุยเข้ามาอะไรกันได้เหมือนเดิม TikTok ก็ยังจะพยายามทำอยู่เล็กน้อยยังไงก็ mention มาได้ผมเข้าไปดูอยู่ตลอดนะอาจจะไม่ค่อยลงคลิปใน TikTok แต่ก็ไปหาไอเดียจาก TikTok มาเยอะๆยังไงก็ mention เข้ามาได้นะอยากให้ผมทำอะไรบอกมาเลยเดี๋ยวจัดให้นะครับโอเควันนี้บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายโชค
อืม อืม
ดี
love love จุ๊บจุ๊บอย่าลืมนะคะครอบครัวตัวแสบ
บ๊ายบาย ขอบคุณมากทุกคน สวัสดีครอบครัวตัวแสบทุกคนครับไปละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย
เออจึงฮู้
อัดไว้ปะอัดไว้ใช่ปะ
มัน save ลง
อ๋อ